โอเคผมมาอยู่กับคลิป gameplay ซันจิอันดับหนึ่งกันดีกว่านะผมอยู่ใน ID ของน้องปอหัดเป็นไก่นะนี่ฮะมาดูเซตเหรียญของซันจิของน้องปอดีกว่าผมใส่เป็นเบลแมนนะฟี่รอแล้วก็ก็อตอูซบนะผมโดยซับเขียวเนี่ยก็จะอยู่ที่165นะมาดูกันที่เกมแรกนะผมมาได้ของวาโนะช่วงกลางคืนนะน้องปอเนี่ยก็หยิบมาเป็นซันจิคู่กับนิกะนั่นเองนะผมมาดูความโหดของซันจิอันดับหนึ่งกันดีกว่านะก็ต้องขอบคุณน้องปอมากๆเลยที่ส่ง gameplay มาให้นะ มาลุยกันเลยนะผม ทีมของน้องปอเนี่ยหยิบมาเป็นซันจินะผมโรเจอร์ร่างแรกก็ร่างสองนะแล้วก็นิกะนะ มาดูทีฝั่งตรงข้ามนะผมมีเป็นคิงนะแคคเกอร์แชงฟิล์มเลนแล้วก็โรเจอร์วิ่งนั่นเองนะผม มาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะ โอเคถือว่าฝั่งนู้นเนี่ยไม่มีสายโล่นะผม ไม่แน่อาจจะมีนิกะหรือเปล่าอะ น้องปอเปิดมา เหมือนจะไปฝั่งซ้ายก่อนเลยนะผม อาจจะเจอกับคิงนะ จะได้ธงดีหรือเปล่านะแต่ว่าคิงน่าจะได้ผมพยายามจะโดดมาเตะโรเจอร์ก่อนเลยนะผม คิงก็ได้ธงดีไปนะแต่ว่าจังหวะนี้โอ้โห เก็บเตะ stack ไปก่อนเลยผม 20% นะโรเจอร์โดนเต็มๆนะผมแล้วก็พอไปดอสสวยฮะแล้วก็เตะโรเจอร์ต่อทันทีแล้วก็ KO ตายคาที่ไปเลยนะผมเปอร์เซ็นต์เตะตอนนี้ 40% นะ ได้ธงด้วยนะผมจังหวะนี้ skill เตะมาแล้วนะผม หรืออาจจะยังไม่เตะหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วฮะ แล้วก็เตะคิงไปเลยเรียบร้อยครับผม แต่ว่าตอนนี้เจอกับแคคเกอร์ฮะ ธงตอนนี้3-2ธงอยู่นะผม โอ้แคคเกอร์เหมือนจะไม่รอดแล้ว ซันจิยังถึกอยู่เลยนะ เลือดยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยโอ้เรียบร้อยอะแคคเกอร์ โอ้โห สบายสบายแล้วผมเก็บไป3ศพแล้วตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้เจอกับยามาโตะไฮบริดนะ perfect dodge ได้นะผมแล้วก็นิกะก็มาเสริมด้วยฮะ จังหวะนี้ยังไงผม perfect dodge สวยฮะ เตะยามาโตะไฮบริดเข้าไปแต่ว่าเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้วตอนนี้ เราเจอกับนิกะผมพยายามล็อกเป้านิกะพอดอสวยแล้วฮะเดี๋ยวก็เตะนิกะออกธงไปเลยนะผม เจ้าวันนี้ก็โอ้โห เตะหลังนิกะหลังหักเลยฮะ ฝั่งนปอติดบูทนะผม นิกะเคาน์เตอร์แต่ว่าโดนเตะตายคาที่นะผมโอ้โหน่าสงสารมากฮะ เจอกับคิงนะผมคิงดอนแล้วแบบนี้ก็เอาไม่ทันดึงธงเลยเรียบร้อยฮะคิง โอ้โดนไปเกือบครึ่งหลอดแล้วจะตายแล้วเนี่ยเพิ่งถึงธงเอง แต่ก็น่าจะเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้แต่ว่ามีแชงฟิล์มเลสมาด้วยฮะ ปอลมแล้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะตอนนี้ โรเจอร์เอาเหมือนจะโดนหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> น่าจะโดนนะน่าจะเตะโดนหรือเปล่า โอ้แต่ว่าโอ้โรเจอร์ฟาดกลับมานะผมแล้วก็ดึงธงต่อเลยฮะคิงเนี่ยก็ยังไม่ตายแต่ว่าตายแล้วโดนสโลทีมเราฆ่านะ และโรเจอร์ก็ตามไปด้วยนะผม เจ้าว่านี้น้องปอมาเตะแชงฟิล์มเลสต่อฮะ แต่ก็ยังไม่ตายอยู่ดีก็เลยเตะธรรมดา skill warp ไปก่อนนะผมแชงฟิล์มเลสแต่ว่าโอ้โหเพื่อนเราตายฮะคิดรอ แล้วก็มีนิกะมาเสริมอีกแล้วนะ จะว่าไปแล้วน้องปอยังไม่ตายเลยเนี่ย โอ้โห โคตรถึกที่ผมแต้มปาไป 7,000 มาแล้วนะผม แชงฟิล์มเลสก็ยังไม่ตายเช่นกันนะผมโอ้ยังไม่ต้องให้บีดเรียบร้อยฮะคาที่นะแบบนี้โอ้โดน skill นิ่มๆเลยนะผม5 kill ฮะ9 8 7 6 5โอ้โหปิดท้ายหน่อยฮะผมเรียบร้อยฮะ ได้ค่าหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> แต่น่าจะเตะโดนอยู่หรือเปล่าแต่ว่าโอ้โหแต้ม 8,800 นะผม4-1 ธงนะไม่ตายเลยด้วยนะผมโอ้สุดจัดนะ โอ้โห มาดูว่าฆ่าไปเท่าไหร่ฆ่าไป5ตัวนะผม MVP แน่นอนอยู่แล้วนะผม
เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
มาดูที่เกมที่2กันดีกว่านะมาอยู่ในด่านของเกาะชาบอนดี้นะผมโอ้โหหนวดขาวพร้อมเพรียงกันเลยนะผมทีมของน้องปอนะฮะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโชคดีที่ไม่มีโรเจอร์นะผมแต่ว่ามีเป็นคิดรอนะฮะแล้วก็โรเจอร์ร่างแรกนะ มียามาโตะไฮบริดด้วยนะผมไม่รู้ว่าจะหยิบตัวไหนมาก่อนนะแต่ว่าน้องปอผมทีมน้องปอหยิบเป็นโรเจอร์วิ่งนะผมหนวดขาวฮะแล้วก็คิงนะผม แล้วฝั่งนู้นมาเป็นโรเจอร์ร่างแรกฮะคิดรอมีฮอกแล้วก็โบอานะผม ก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะผม โอเคเริ่มเกมนะผม น้องปอมาดูว่าจะไปทางไหนก่อนนะ เหมือนจะพยายามเตะข้ามฟากหรือเปล่านะโอ้แต่ว่า เป้าหมายเหมือนจะขึ้นฟองสบู่ไปก่อนนะผมโรเจอร์โธ นิดเดียวฮะ แล้วก็นี่เราเตะรัวๆไปก่อนเลยนะผมเก็บ stack ฮะ ตอนนี้ 60% แล้วนะผมท่าเตะ 80 แล้วฮะโรเจอร์ร่างแรกกำลังโดนอยู่นะผมเกือบตายฮะ โอ้แล้วก็ 100% เรียบร้อยนะผมยังไงโรเจอร์โอ้โหเตะธรรมดาเท่านั้นนะผม ธงกลางว่างแบบนี้ก็น่าจะเสร็จนะ ฝั่งนู้นเนี่ยไม่มีตัวอย่างหนวดขาวหรือว่านิกะนะผม แต่ว่าทีมน้องปอเนี่ยมีนิกะถึง2ตัวเลยผมตอนนี้ โอ้ถ้าได้ธงนี้น่าจะเอาอยู่เลยฮะ แต่ว่าฝั่งนู้นหยิบมาเป็นไคโดไฮบริดพยายามจะเข้ามาแย่งธงกลางอยู่นะผม แต่ว่าจังหวะนี้น้องปอโดนตัดเลือดฮะ แล้วก็โดดไปแล้วนะผมแล้วก็โอโรบิก็ตามไปด้วยผมที่ธงแรกหน้าบ้านเรานะผม โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ธงกลางมีหนวดขาวคุมแบบนี้น้องปอน่าจะไปช่วยเพื่อนที่หน้าบ้านนะ ศัตรูออกันอยู่2ตัวเลยผมแล้วก็เตะรัวๆไปก่อนเลยผม ไคโดไฮบริดเรียบร้อยนะตอนนี้ skill พุ่งเตะเนี่ย 100% แล้วนะผม มาดูว่าใครจะเป็นเหยื่อนะ แต่ดูจากรูปเกมแล้วนี่ <laughs> สายล่อนะผมหนวดขาว3ตัวนะ โอ้ฝั่งตรงข้ามไม่มีโรเจอร์ล่างวิ่งนี่จะเอายังไงอยู่นะผมแล้วก็โอ้เตะข้างหลังเรียบร้อยเลยผม damage 60,000นะ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ ตายแบบไม่รู้ตัวนะผมหลังแอนไปเลยนะโรเจอร์ โอ้โหแรงจริงๆนะผม โอ้โหเตะจากด้านบนด้วยนะ เขาไม่ทันได้เห็นแน่นอนนะผมโรเจอร์ แต่จังหวะนี้เจอกับคิดรอนะ ฝั่งนู้นติด boost ด้วยอีกต่างหากนะผมโอ้แต่วันนี้สวยเลยอะชาร์จโอ้โหเรียบร้อย 100% เรียบร้อยแล้ว รอเตะอย่างเดียวเลยแล้วก็คิดรอเป็นเหยื่อโอ้โหเรียบร้อยนะผม โอ้โหก้านคอหักฮะ ได้อีก1 kill นะผมโคตรจะแรงนะ แล้วก็กำลังจะดึงธงดีนะผม ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะสู้ไม่ได้นะเพราะว่า น่าจะขาดโรเจอร์นะผมสายวิ่งเนี่ยแล้วก็สายโล่เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะผมตัวละครนะ แต่ดูจากที่น้องปอเลยแล้วคือโคตรโหดเลยผมทันจิโอ้โห เก็บไปอีกแล้วนะผมโซโลแล้วก็อีกสัก kill ไหม โรเจอร์เจ้าเก่านะเกือบตายนะผม แต่ว่าเขาสู้เต็มที่แล้วนะผมฝั่งนู้นแล้วก็เรียบร้อยนะผมติด boost พอดีนะ โอ้ 5-0 ไปเลยนะผม โอ้น้องปอแต้ม 6,000 แล้วตอนนี้ เรียบร้อยผมน่าจะเรียบร้อยแล้ว 5-0 นะผมแต้ม 7,500 นะ โอ้โหสุดยอดนะผม โหได้ MVP ไปด้วยนะ มาดูว่าค่าไปเท่าไหร่นะผม ค่าไป6นะผมโอ้โห มาดูเกมที่3กันดีกว่านะก็ยังอยู่ในด่านเดิมเลยนะผมทีมของน้องปอเนี่ยมีเป็นนิกะนะผมโรเจอร์ร่างแรกแล้วก็โรเจอร์ร่างวิ่งนะผมมีน้องชูก้ามาด้วยนะผมรวมถึงหนวดดำด้วยนะฮะโดยฝั่งนู้นเนี่ยก็มีนิกะเช่นกันนะผมโรเจอร์วิ่งก็มีนะผม มาดูว่าเขาจะหยิบอะไรมาก่อนนะฮะโดยทีมของน้องปอเนี่ยก็หยิบเป็นนิกะนะผมชูก้าแล้วก็โรเจอร์นะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะผมมีเป็นแครกเกอร์นะยามาโตะไฮบริดโรเจอร์วิ่งแล้วก็แลลี่นะ มาดูเกมนี้ว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค มาฮะเริ่มเกมแล้วนะผม โอเคน้องปอจะทำยังไงฮะแอบจะเตะข้ามฟากหรือเปล่าไม่นะผมขึ้นฟองสบู่ไปก่อนนะ ศัตรูที่ขึ้นมาเป็นใครเอ่ยเป็นยามาโตะไฮบริดนะผม จังหวะนี้ยังไงใครจะได้ธงกลางไปแล้วโอ้โหรอจังหวะดอนนี้อยู่นั่นเองนะ โอ้แล้วก็สวนกลับด้วยลูกเตะเลยนะผมแต่ว่าโอ้หายไปไหนเอ่ย เหมือนจะไม่โดนนะผมเมื่อกี้แต่ว่าไม่เป็นไรฮะโดนลูกเตะดอกนี้เข้าไปหลับนะผม แล้วก็มาเจอกับแครกเกอร์ต่อเลยฮะแครกเกอร์จะไม่ไหวเหมือนกันนะผมโอ้โดนเตะรัวๆเลยฮะโอ้เกือบตายแล้วตอนนี้ยังไง น่าจะทีเดียวโอ้แต่ไม่นะผมโอ้โดดลงไปข้างล่างก่อนนะน้องปอก็ตามต่อเลยนะผมแล้วเก็บเนื้อไปด้วยนะอ้าวแครกเกอร์โหขึ้นฟองหนีไปข้างบนนะผมแล้วก็โดดลงมาใหม่นะโอ้โหกวนนะผม โอ้ ไม่ตายสักทีนะ สวยแล้วแบบนี้ธงกลางโดนแต่ว่าโดนดอกนี้เข้าไปนะนิกะหลับนะผมแต่ว่ายังไม่ตายฮะ ตอนนี้น้องปอโดนลุมพาวิดอสสวยนะผมแล้วก็เตะนิกะเกือบตายแล้วเรียบร้อยนะผม เหลือลุงแลลี่ที่ยังดึงธงอยู่แต่ว่าจะทันหรือเปล่าฮะทันด้วยนะผมแล้วก็เรียบร้อยมี1 kill นะผม ลูกเตะตอนนี้ 100% เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ธงเนี่ยก็4-1ธงนะผมแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ทีมน้องบอลไม่มีสายวิ่งนะผม แล้วก็ติดบูทอีกต่างหากนะฮะ แล้วก็มาแล้วผมยามาโตะไฮบริดนะจะพุ่งมาหรือเปล่าผมก็ขอเตะไปก่อนเลยแล้วกันนะผมอ๋อตายเลย <laughs> ติดบูทพอดีนะผมเรียบร้อยเลยฮะ โอ้โห killer มาไงเนี่ยโดนไป 18,000 เกือบตายนะผม โอ้โหเกือบตายแต่ว่าใช้ skill heal ตัวเองกลับมาได้ผมไม่ตายฮะ เดี๋ยววันนี้มีแคคเกอร์เข้ามาแจมด้วยนะผม น้องปอไปดูแคคเกอร์ต่อเลยฮะ skill มาแล้วผมพยายามจะดอนแล้วก็น่าจะกระโดดเตะหรือเปล่าแต่ว่าโอ้โหโดนสกัดไปก่อนนะผม จังหวะนี้ยังไงฮะเจ้าแคคเกอร์มาตีรัวๆเลยฮะ พยายามหาจังหวะอยู่นะผมเรียบร้อยผมน่าจะไม่รอดนะเนี่ย โดน combo เตะชุดนี้ไปนะผมแล้วก็ ยังนะผมพักสี่แพ็คเกอร์โอ้โหแต่ก็ไม่เข้านะ แพ็คเกอร์โดดหนีไปอีกแล้วฮะ โอ้สู้ไม่ไหวนะผม ขอโดดลงไปก่อนแล้วก็ขึ้นมาใหม่หรือเปล่าแคคเกอร์แต่ว่าน้องปอไม่สนใจแล้วนะผมมาช่วยเพื่อนตรงนี้ดีกว่า มีเป็นแชงฟิล์มเลสนะผมแล้วก็ตอดมาแล้วก็เตะเรียบร้อยนะผมคิวที่5นะ ตีบูทพอดีด้วยอีกต่างหากนะครับผม เวลาแค่10 กว่าวิเท่านั้นผมเพราะ 5-0 แล้วตอนนี้ฮะแต่ว่าศัตรูพยายามจะดึงธงกลางอยู่แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีนะผม แต่ว่าธงหน้าบ้านศัตรูกำลังดึงได้หรือเปล่าฮะก็เรียบร้อยไปเช่นกันนะผม 1-0 โอ้โห แต้ม 7,800 นะผม MVP อีกแล้วนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะผมโอเคก็ต้องขอบคุณน้องปอมากเลยที่ส่ง gameplay มันๆเหล่านี้มาให้นะวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ นี่ พวกนายเป็นใครกัน สเปนเซอร์ 4E Who's Who อันดับหนึ่ง9สมัย นายเดี๋ยวว่ามีฝีมือมาก ซันจิอันดับหนึ่ง ฉันกำลังสร้างทีม ทีมที่จะรวมเหล่ายอดฝีมือตัวละครนอก meta เอาไว้ The Avenger แห่ง One Piece Bounty Rush นายสนใจเข้ามาร่วมไหม